ฝากถึงพวกอีแอบอยู่ในช่อง ด่าไม่ไปฟาดไม่ร้องคนหนังหนา ถ้าไม่ชอบอย่าสะเอะแวะเข้ามา ช่องมึงหนาแนนคนนี้ก็ไม่ไป คุณก็เดินทางคุณมึง แนนไม่สน กูก็มีทางของกูไอ้หน้าหมา กูกาแดงไปหนึ่งใบกูต้องด่า ก่อนจะกาแม่หลอกกูว่าประชาธิปไตย แพ้ก็แพ้ได้ที่สองเสือกตะแบง ทำแบบนี้คนสาปแช่งแค้นหนักหนา ว่ากูส้มไอสัตว์กูแดงเปลี่ยนใจมา เมนปากหมาไม่ชอบกู แล้วมึงมาสอดรู้ทำไม มารยาทช่องคุณมึง กูไม่ยุ่ง แต่คุณมึงทำสถุนยุ่งทุกที่ อยากอวดเก่งคุยทุกเรื่องหุยรู้ดี ไปทางนู้นพี่ไปเล่นขี้ไกลไกลกู อยากอวดรู้และอวดดีก็เข้าใจ แล้วทำไมไม่สร้างช่องเองไอ้หน้าโง่ มารยาทยังไม่มีมาคุยโว เม้นโชว์โง่น่าสมเพชไอ้เปรตสังคม หนักกว่าสลิ่มก็ไอ้พวกสะเอะนี่แหละ